สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกนะครับมื้อนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับพามาเบิง สายพันธุ์มันอีเหลียงนะครับ นี่เป็นอีเหลียงที่ได้มาจาก พี่น้องเพิ่นเอาไปปลูก อยู่ไฮ่นานะครับไปขอพันธุ์เพิ่นมา ผมไปเบิงล่ะ เห็นหัวมันเพิ่นใหญ่ไวนะครับก็เลยอยากได้พันธุ์นำเพิ่นเอามาปลูกไว้ในงานหนึ่งนะครับ เอามาปลูกไว้ในงานหนึ่ง เพิ่นว่าเป็นพันธุ์อีเหลียงนะครับผมก็ บ่ฮู้คือกันว่าเป็นสายพันธุ์จริงๆที่เป็น ทางวิชาการเกษตรเพิ่นเอิ้นแบบสายพันธุ์อีหยังนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าแต่ว่าพันธุ์อีเหลียงบ่ฮู้เพิ่นว่านะครับแต่ว่าหังผมก็เลย เอิ้นอีเหลียงคือกันนะครับพันธุ์อีเหลียง เพิ่นนั้นเอามาปลูกไฮ่นาเพิ่นว่ามันใหญ่เร็วนะครับมันใหญ่เร็วล่ะเฮ็ดให้ผลผลิตมันออกได้เร็วนะครับ5 เดือนนะครับเพิ่นก็เริ่มเก็บกันนะครับเพิ่นมาปลูกหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว5-6 เดือนนะครับเพิ่นก็เอาออก แต่ว่าไปเบิ่งแล้วผลผลิตเพิ่นได้หลายนะครับ4 ไร่4 ตัน 5 ตันต่อไร่นะครับผมก็เลยสนใจก็เลยได้ขอเพิ่นมาเฮ็ดพันธุ์ไว้นะครับ เฮ็ดพันธุ์ไว้ปีหน้า ปลูกไปแล้วนะครับหลังจากปลูกไปแล้วนี่ประมาณ2 เดือนกว่าๆเกือบ3 เดือนนะครับพี่น้อง ใหญ่เร็วอีหลีเด้ครับ แต่ว่าผมก็เลยว่าอยากได้พันธุ์มันนะครับ ก็เลยเอามาปลูกไว้งานหนึ่ง จังว่ามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับแต่ว่าสิไปพาไปขุดเบิ่งหัวมันนำนะครับว่าจะเป็นจังไดนะครับหัวมัน สิออกลักษณะใดนะครับแต่ว่าเพิ่นว่าเป็นอีเหลียงพันธุ์อีเหลียง นะครับ แต่ว่าก็เลยไปเบิ่งเพิ่นถอนออกจากไฮ่นาก็ติดใจอยู่เพราะว่า ระยะเวลา5-6 เดือนนี่ที่เพิ่นถอนออกก่อนปลูกข้าวปลูกน้ำกันนี่ มันได้ไร่หนึ่ง4 ตัน 5 ตันนะครับมันไฮ่นาเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยธรรมดาแต่ว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับตัวนี้ผมก็ใส่รองพื้นด้วยขี้ไก่คือกันขี้ไก่ผงขี้ไก่แกบเฮานี่แหละนะครับงานหนึ่งก็ใส่อยู่ประมาณ20 สอบนี่แหละนะครับแต่ว่าเพิ่นใหญ่เร็วกระตุ้นให้เพิ่นใหญ่เร็วก็เลยลองเบิ่งว่าระยะเวลา5-6 เดือนนี่มันสิใหญ่ท้องเพิ่นบ่นะครับ ครับผมพอดีผมก็ขวดเบิ่งหัวมันไว้แล้วนะครับได้พาไปเบิ่งหัวมันนะครับ หัวเพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นะครับ หัวก็กำลังเริ่มออกเด้เกือบ3 เดือนแล้วล่ะนะครับ เกือบ3 เดือนวังเพิ่น ถอนออกเพิ่นก็ปลูกข้าวปลูกน้ำกันเนาะไปขอน้ำพี่น้องเพิ่นมานะครับเพิ่น ก็ได้อยู่ประมาณนี้ครับ ครับก็ถือว่าหัวใหญ่อยู่ อันนี้ใส่ขี้ไก่รองพื้น แต่ว่าถ้าในช่วงที่เฮาถอนออกจริงๆนะครับ ได้ ช่วงครบขวบเพิ่นนะครับ ให้10กว่าเดือนก็สิถอนออกนี่ก็สิใหญ่ ก็สิได้ หัวใหญ่ขยายได้หลายกว่านี้นะครับผมก็เลยสิลองฉีดกระตุ้นหัวมันลองเบิ่งเพราะว่า2เดือนกว่าๆกับ3เดือนนี่ เริ่มมีหัวขนาดนี้แล้วก็สิลองฉีดเบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าลำต้นเพิ่นก็ได้แล้วเด้ถ่วมหัวเลยนะครับเพราะว่าอัดขี้ไก่ลงไปหลายนะครับ ว่างานหนึ่งนี่ใส่อยู่20สอบ20ถุงถุงละ กระสอบละ25บาทนะครับพี่น้องเป็นขี้ไก่ผง นะครับใส่ร่องพื้นห้อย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 แล้วก็ไถกบแล้วก็ยกล่องนะครับเสียบ เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับต้นสูงต้นใหญ่แล้วนะครับเป็นเมตรหมดเลยนี่จังว่าผมก็เลยว่ามันคุ้มหญ้าได้เร็วขึ้นนะครับมันคุ้มหญ้าได้เร็วฉีดฮอร์โมน ฉีดสารคุ้มหญ้าเข้าไปนะครับเทียเดียวนะครับ ฉีดสารคุ้มหญ้าหลังจากปลูกแล้วเทียเดียวนี่ก็บ่ได้ฉีดทั้งอีเลยนะครับพี่น้องนี่แหละผมก็เลยว่าเฮ็ด ในเชิง แนะนำไปนำนะครับ บางคนว่ามันแมนบอนี่แหละครับแต่ว่าผมก็ปลูกบ่หลายได้ปลูกงานหนึ่งนะครับแต่ว่าฉีด ยาคุ้มหญ้านะครับฉีดยาคุ้มหญ้าไปนำหลังจากเสียบไปแล้วนะครับเสียบแล้วผมก็ฉีดโลดนะครับ มันก็ผลลัพธ์ออกมาเป็นลักษณะนี้แหละครับน้ำร่องนี่ก็บ่ค่อยมีนะครับบ่ค่อยมีหญ้าได้พี่น้องนะครับถ้าเพิ่นได้ขึ้นคุ้มร่องฮะล่ะก็มีแน่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็บ่มีบ่เป็นปัญหานะครับ ถ้ามันขึ้นแซมขึ้นมาต้นใหญ่เฮาก็เหยียบลงเลยนะครับ บ่เป็นหยังนะครับถือว่าเกลี้ยงนะครับถือว่าดีอยู่นะครับได้ประมาณนี้ ก็มาชมหัวมันกันเบิ่งนะครับ นี่แหละครับ2เดือนกว่าๆเกือบ3เดือนผมก็เลยว่าสิฉีดกระตุ้นลองเบิ่งนะครับฉีดกระตุ้น ระเบิดหัวมันนะครับ เป็นปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับ ฉีดเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับระเบิดหัวมัน ผสมละลายน้ำแล้วก็เอามาฉีด ลองเบิ่งเพราะว่าตัวนี้ผมได้พันธุ์มันมากับบ่ได้มาหลายนะครับตัวนี้พันธุ์สายพันธุ์ตัวนี้ ก็ปลูกไปเรื่อยๆผู้ใดว่าตัวใดมันงามตัวใดมันดีผมก็เอามานะครับมาขยายไว้นะครับมาปลูกไว้เพื่อขยายปลูกปีหน้า ก็ถือว่า2เดือนกว่าๆเกือบ3เดือนนี่ก็หัวมันอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าปลูกระยะห่างประมาณศอกหนึ่งครับพี่น้อง ปลูกระยะห่างประมาณศอกหนึ่งแต่ว่าหัวมัน ลักษณะการออกของหัวมันนี่สิดักลงข้างล่างนะครับ นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ2เดือนกว่าๆกับ3เดือน มีหัวแล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพี่น้อง นี่ก็มาแนะนำสายพันธุ์ที่ผมเอามาจากเพิ่นที่ปลูก เป็นพันธุ์ให้หน้านะครับก็ใหญ่เร็วนะครับ หรือว่าผมใส่ขี้ไก่หลายกับบ่จักนะครับ ตัวนี้แต่ว่าการเจริญเติบโตดีนะครับ แล้วก็ฉีดสารคุ้มหญ้าเสียเดียวคือจบเลยบ่ได้มีปัญหาเรื่องหญ้าบ่ต้องมาเสียหญ้าอีกนะครับ อันนี้หรือว่าผมปลูกจำนวนหน่อยกับบ่จักนะครับ ผมปลูกจำนวนหน่อย เพราะว่าปลูกงานหนึ่งนะครับ ก็คือฉีดยาคุ้มหญ้า เทียเดียวหลังจากปลูกไปแล้ว แล้วก็มันก็ขึ้นมาคุ้มหญ้าได้อัตโนมัติเลยนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ